ปีใหม่แล้ว ของไทยจบแล้วปวงไทย ช่วยกัน รับ
สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาที่รักทุกท่านครับ ในสุภวาระดิถีวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะเวียนมาบรรจบ ผมต้องขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลที่ทุกท่านเคารพนับถือ บุญบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี บารมีศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อคูณ และท่านท้าวสุรนารีย่าโมที่พี่น้องชาวโคราชเคารพสักการะ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขสมหวัง คิดหวังสิ่งใดในสิ่งที่ถูกที่ควร ก็ขอให้ได้สมหวังในทุกสิ่งไป ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมสำหรับการทำหน้าที่ของแต่ละท่านตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และตลอดไป ขอให้โชคดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่แล้ว สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจบแล้วปวงไทย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ หาเลิงฤทัยไว้มั่น สุขสี ปีใหม่มา สุขใจและกายร่วมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจอาวรณ์
จับมือกันไว้ อวยชัยอวยพร สุขสโมสรเริงรมย์
ความพลั้งพลาดล่วงเกิน อย่ามาเมินระทม รวมน้ำใจให้เกลียวกลม จงถืออารมณ์อภัย สวัสดี ปีใหม่แล้ว ของไทยจบแล้วพวงไทย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ หาเลิงฤทัยไว้